ดราม่าหมอของขวัญเอาเงินมากองให้พ่อแม่ 5 ล้าน คือกตัญญูจากดราม่าที่พิมรี่พายระเบิดอารมณ์กลางไลฟ์สดด่าสนั่นลากยาวไม่จบเมื่อหมอของขวัญออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ซึ่งมีบางช่วงบางตอนบอกว่าเมื่อไรฉันจะเลี้ยงพ่อแม่ได้อย่างพิมรี่พายเอาเงิน5ล้านบาทไปกองใส่พ่อซึ่งนั่นคือกตัญญูเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสองคุณทำได้อย่างเขาไหมในอายุ30นิดๆคุณทำได้อย่างเขาหรือไม่และจะทำได้อย่างเขาเมื่อไรอันนี้ต่างหากที่คุณต้องถามตัวเองโดยประเด็นนี้คำพูดของหมอสร้างความไม่พอใจอย่างมากในโลกออนไลน์จนตอนนี้แฮชแท็กหมอของขวัญทะยานพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์มีชาวเน็ตเดือดสนั่นคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันเพียบเพราะไม่เห็นด้วยกับคำพูดดังกล่าวแม้แต่ฟลุ๊ค กะล่อนก็ยังออกมาพูดถึงเรื่องนี้ผ่าน IG Story ว่าฮะทำไมต้องเอาเงิน5ล้านไปกองถึงเรียกว่ากตัญญูทุกคนภาระไม่เท่ากันต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันสิ่งที่คุณหมอพูดคือกำลังตอกย้ำความล้มเหลวของประเทศนี้มากๆที่โตมาต้องเอาเงินให้พ่อให้แม่จะได้ถูกเรียกว่ากตัญญูทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองในขณะที่ชาวเน็ตรายอื่นๆบอกว่ากตัญญูไม่ได้วัดกันที่เงินค่ะหมอหมอควรพักนะคะหมอเอาเงิน5ล้านไปกองให้พ่อนั่นคือกตัญญูอ๋อดิฉันไม่มี5ล้านเลยไม่กตัญญูเป็นต้นและล่าสุดหมอของขวัญออกมาชี้แจงประเด็นดราม่านี้พร้อมขอโทษสำหรับสิ่งที่พูดออกไปโดยหมอได้บอกว่าเรื่องพิมพ์หมอเห็นความกตัญญูของน้องผ่านการเป็นห่วงสุขภาพพ่อแต่ดันไปปกป้องด้วยการยกตัวอย่างเรื่องกตัญญูด้วยเงิน5ล้านยอมรับว่าบงและไม่สนใจโครงสร้างสังคมที่ไม่น่าสนับสนุนเช่นเป็นลูกที่ดีต้องให้เงินพ่อแม่เยอะทำให้หลายคนรู้สึกแย่หมอจะปรับปรุงและระวังมากกว่านี้ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ